สบายดีป้าลุง วันนี้พามาแล่ไปเบิ่งกัน แบบแม่
แม่
ไม่แปลกกับ ไปถามเบิ่งหมูเลยเธอมี ไม่แล่มาสิเลี้ยงหมู <laughs> น้องบีมก็นอนผมแม่สบายดีแน่
นอนแล้วน้องสบายดีพี่น้อง อีกนอน
<laughs> หลานชายนอนเลย
นอนแล้วน้องบินก็ได้
ไปกับพ่อไอ้บีมเด้อเอาสบายดีป้าลุงแน่ นั่นนะ <laughs> พ่อไอ้บีม เบิ่งไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องธรรมศาสตร์ เมืองมหาไซยมราช รถพ่วงจีนเออโมแมนเวียด <laughs> รถเวียดพอ ธรรมศาสตร์อันสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยดุนแล้วเนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้มาทางนี้ พอดีหมอกอ้อ
มา เสียงขวางนะหิมะตกกระตุกกระเตะเนาะ บ้านยาตก
เขตไซสมบูรณ์หนาวกว่าหมู่เขตพิเศษบ่
มันสั่งไว้เข้าโรงเรียนอีกน้อยก็ได้มันหนาวหลาย ปิดเปิดโรงเรียนนอกการ
เชียงขวางกับอันไซสมบูรณ์ติดเดียวก็หนาวส่ำเดียว หากไทยไซสมบูรณ์หนาวกว่า
เวียดนามมันว่า เวียดนามมันกันหน้าก็สั่ง
ว่าธรรมชาติงามมากเลยภูเขา
หนาวบ่หนาวก็ สามองศา จากสามสามองศาบ้านเฮาสิบแปดสำเนียง คิดว่า
อืม
สิบสิบสองหลุดกว่านะ
สองแล้วมึงดาวเองมึงซื้อมาได้
คืนเก้าหลุดลงหลุดลง
โอ้ยบีมแซงอ่ะ เฮือนหลังนี้บ่เฮามาหาละ เนี่ยเนาะ บ่แม่น ตอนนี้สิเข้าผาห้อมแล้วจ้าพี่น้อง ปีนี้สิไปล่าหน่อไม้บ้านนั่นสะอุ่นที่คือเก่าปีนี้ <laughs> สนอมสิเฮียนขับรถให้มันเป็นก่อนพี่น้อง สนอมสิเฮียนขับรถให้มันเป็นแล้วก็อุทางเขาไปแล้ววันนี้ผู้เดียว มาสู้เอาสาวนุกเบาแพนไป ไม่แล่สิไม่แล่สิไปนำหาหน่อไม้ เฮียนขับรถให้เป็นก่อน ไปยามไม่จี๊ดพอแอ
กินกันมือกันแน่
มันจังบ่มีผู้พาไปมันจังบ่ยากบ่นิ่งกัน อยากไปแล้วจับไปโลด
เลิกเวียกว่าล่ะ
ยามเดือนห้าเดือนหกบ่ได้หน่อไม้ปง ฝนตกห้าม รถนี้คือเป้าเนาะ
เขามาจะชวนจิเมน ชวนกระปู มาจะสูนปูนค่ะ
เนาะ ภูเขาก็สวยนะ
จะเวียดน้ำพอแล้ว
สิไปรอตลาดนัดยมราชเลยมื้อนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงมาต่อตลาดยมราชเด้อจ้ามื้อนี้ พอดีมาพ้อสะอึ้งโพสะอาดเด้อพี่น้องสะอึ้ง สะอึ้งก็เป็นแม่ค้า
ถึงแล้วไม่ได้พอกัน
คิดว่าบ่แม่นสะอึ้งได้เพราะเพิ่นยืดผมพี่น้องเพิ่นงาม เพิ่นเปียงลูกเพิ่นเปียงลูกใหม่
เป็นแม่ค้าพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าหาเงินหาข้ามเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า สาวนอมจะเอามือให้กินกระเผือมื้อแลง <laughs> ไปกันเด้อสาวเอื้องเลาะก่อน กระเจ้าเอาเครื่องมาละเลาะเบิ่งนมหมอกหน่อไม้ก่อน เออบ๊ายบาย <laughs> มาเลาะเบิ่ง
เครียดตัวบริหารแข็ง ขายแบบเครียดใหญ่ค่ะ
คู่เพื่อใดเครียดนะ คู่เพื่อใดเครียดนะ เออ เอามาเบิ่งด้วยแม่เอามาเอาอันยังมาเบิ่ง เออสิบพัน เบิ่งเด้อพี่น้อง เออ
กระโทนแล้วค่ะ
อันนั้นก็แม่นบ่นะ
หอมก็บ่เอายากให้น้ำง่าย
สี่ถุงสิบ เลาะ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 พอดีพ่อสาวอึ้ง สาวอึ้งก็น้ำหลังอยู่ ขายแต่เลยแม่อันอันพักกันนะ เออ เท่าไหร่นะ สาม <laughs> ซื้อมือหนึ่งเออแต่จะมาเมื่อไหม ไปเลาะกันพี่น้อง <laughs> คนยังไงมาตลาดก็ได้ อืม
มันก็ซื้อแบบมันย่ำนะบอกหลักแล้วก็ได้อยู่ ลูกมัน
เจ้าพันนี่ปะน้อย
เลาะเลาะ กะหล่ำ เลาะเบิ่งซีนแห้ง ปลาปลานิล มาจุ่ม
จุ่มเนาะ
อืม
ตัวใหญ่
โอ้แม่แรกอะย่างแล้วนะแม่แรก ชะอื้อมารับซื้อเครื่องมาขายต่อ อยู่ตลาดเมื่ออื่นเช้า กระเจ้าหากนมาแต่ตลาด ย่างไปนะแม่แล่ ไม่ได้จะไปซื้อจาม แถวนอมาพอดีพอซื้อจาม
กล้วยธรรมดานี่นะนะ ซื้อเขาแต่นี่ได้มัดเดียว
ตายแล้วจะเฮ็ดแห้งนะ
ซื้อหมูกับพี่น้องแพงขนาดหมูกะอันนี้เท่าไหร่นี่ สามสิบห้าบ่ได้นะคอมันนี่
เขาไล่ราคาเดียวใส่เดียวเลย
เออ หนูคุกกระหอ
ผักอ่อนนี่ไม่ผักแห้ง
ทำด้วยแม่ โลได้ป่ะนี่นี่เอ้ย ไป คนทรมาหลายเนาะ หน่อไม้จะขายได้แม่ ปลากระปูหนูมีเบิดปักปอแปะ ขายกองกันในของปักปอแปะนี่ ปักตบนี่
สองพัน
เออ ปลารส
เขียดหน้ากระปูเลย
ปลารสนะจ๊ะ
รถสิบพัน
สิบก็
ขี้มิ้นนี่เลยจ้ะ
นี่ห้าพันห้าพัน
ห้าห้าห้า
เงา
สี่เป็นหัวให้สาวก็
สิบพันนี่
เออ พ่อไอ้บีมบ่เห็นบ่เนาะตะแคกคือกัน
ได้แปลก
แค่
เลยนะ
บ่บ่บ่เอาโล
ไม่แปะ มาละ
อันนี้เอาเอาออกตัวนี้เอาสิบห้าพันเลย นาง
เราแพง
โลสามขีดเนี่ยเอาสิบห้าพัน
เราแพงแบบคือของเจ้า
มันซื้อไม่แปลกเนาะ
อืม
ซื้อเมื่อใช้อีซื้อนี่นะ
แม่ห้ามจะบอกเข้าแล้ว
ลัดเอาแล้ว
ไม่ยัง ตลาดยมราชพอดีว่าพ่อสะอึ้งพ่อสะอาดพี่น้องเอ้ย มาเนี่ยถาม ไม่ได้เข้าป่าเลยพ่อประชูจ้ะ ติดเบิ่งเอาแหละ ข้าวโลห้าพันซื้อไปซื้อ จงแล้วเอา จาโลสี่พันห้า
อ่าเดี๋ยวดู ผมซุก สุกน้ำโลหะพันบุแพงละเขาเนื้อป้าดอกไทยเขาดูดู
คนหลายคนหนัก ผักคะน้า เออ มาขายฮอตพี่เนาะ
ไปเบิด
คนมีแล้วนี่แซ่บอยู่ แม่แรกก็ซื้อข้าวอันข้าวแล้วพี่น้องเมื่อกิน
หกโลปลาย ถ้าหกโลให้ได้
สหกโลหิมรถ สหกโล ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้าวันนี้ได้กลับไปแล้วพี่น้องวันนี้ สวัสดีแล้วบ๊ายบายขอขอบใจสบายดี